ลางคนไปก็เป็นหนี้เป็นสินมาก็มี
สบายดีพี่น้อง สบายดียามบ่าย ป้าดำ เอื้อย ผ้าก็มี คือบ่เอาผ้า
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง บ่เอามีดนี่ก็ได้
มันบ่บุ้มบ่
บ่บุ้มดอก ส่ำนี้มันสิไปบุ้ม
สบายดียามแลงยามบ่ายพี่น้องเอ้ย ป้าดำกำลังอันกะเกียมนี่แหละ สิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
ฮับต้อนพี่น้องเด้ ข้าวปุ้นก็ได้ พี่น้องมาหลิ้นบุญหลิ้นศีลก็หิวข้าวหิวน้ำ ก็พอได้อันกินข้าวปุ้นแหน่ กินข้าวแหน่เนาะ
แม่น ตามฮีตคองประเพณีบ้านเฮา
มีเนื้อพี่น้อง บุญบ้านมีเนื้อ มีข้าวปุ้น หลักๆ ของแถมก็คือเครื่องดื่มว่าซะ ยามบุญยามศีล พี่น้องบ้านใกล้บ้านไกลมาแวะหาก็พอได้อันต้อนฮับแขกไกลไทยทางอื่นพี่น้องเอ้ย
ซาตะกี้นั่น
แขกทางไกลไทยทางอื่น ห่วย
คือมื้อนี้ยังอันบ่ปานใด
ไปคิดแต่คราวตะกี้นะเอื้อย
ม่วนแท้
เป็นบุญนี่ม่วนแท้ๆ บ้านใดกะ
บ้านใดเขาก็มา
บ้านใดกะเห็นกันตอนมีบุญ
ผู้บ่าวผู้สาวก็ไปพ้อกันตอนบุญนะ
ก็แม่นหั้นแหละ โอ้ย เฮายังเกิดทันอยู่นะเอื้อย จะบ่ให้ตั๋ว เพราะมันบ่มีโทรศัพท์เนาะ
นัดกันบุญบ้านนั้นบ้านนี้เด้อ พ้อกันเพราะว่าอีก ม่วนเฮ้ย
มันบ่มีโทรศัพท์ คันเป็นบุญนี่ ผู้บ่าวผู้สาวต้องได้เจอกัน
ย่างอีกได้เฮ้ย ย่างอีกได้ เองน่ะย่างเฮาลงมาฮอดบ้านนาพองพุ้น แต่กี้นัดผู้บ่าวผู้สาวและนัดกันบุญอันนั้นเด้อ บุญอันนี้เด้อกันน่ะ เขาก็สิมีบุญเด้ กันนัด
คันมีบุญนี่พี่น้อง เขาเจ้าก็สิปิ้งซองออกมาแล้วก็ไปแผ่บ้านนั้นบ้านนี้ แต่พ่อบ้านก็ประกาศว่า
คันไปบุญบ้านนี้แล้วก็ฮู้จักว่าสิบุญบ้านนั้นต่อบุญบ้านนั้นเด้อ นัดกันนะ พ้อกัน
พ่อบ้านสิประกาศว่าบุญบ้านนั้นบ้านนี้ เขาก็แผ่บุญน่ะ แผ่เงินน่ะ ตามหมู่บ้าน แล้วเขาก็สิบอกว่าบ้านนั้นบ้านนี้ วันที่เท่านั้นเท่านี้ ก็เตรียมแหละ ผู้อยากไปบุญ
มื้อนี้บุญบ้านโนนสมบูรณ์มื้อนี้
โนนชมพู โนนชมพู
โนนชมพูเด้อเฮ้ย
เออ เนี่ยบุญโนนชมพู
เอาเล็บออกคู่อันละบ่เนอะ แต่คราวตะกี้นี่เป็นบุญนี่ม่วน พี่น้องกันก็มากินข้าวกินน้ำได้เห็นกันเนาะ คราวมันบ่มีโทรศัพท์
เจอกันยามบุญ
หมู่เพื่อนนี่ก็มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาอบอุ่นกัน มาพ้อกัน มากินข้าวกินน้ำหั้นแหละเนาะ ปีใหม่มาก็สิมีบุญคู่บ้านคู่บ้าน บุญกองข้าวหลักๆ บุญกองข้าวใหญ่ แต่ว่าบ้านเฮานะบุญกองข้าวนะผ่านไปแล้ว เพิ่นเฮ็ดง่ายๆ มีแต่เก็บข้าวเก็บเงินแล้วก็จบพิธีแล้วพี่น้อง ถวายสังฆทานแล้วก็จบพิธี อันนี้บุญผ้าป่า บัดเขาเจ้าสิงานแน่พี่น้องเอ้ย ก็เลยย่านพี่ย่านน้องมาแล้วก็เตรียมของอยู่ของกิน คันแม่นว่าเฮ็ดเรียบง่ายก็สิบ่ได้หาหยังหลายดอก สิเอาแต่ซี้นแล้วก็พอ <laughs> กินข้าวแล้วก็แล้วเนาะเอ้ย อันนี้เบิดมื้อเบิดเว็นย่านว่าหมู่ก็มา อิหยังก็มานะ เลยเตรียมไว้ คันเฮาสิเอาแต่เนื้อก็กินแต่เนื้ออะไรก็เบื่อ เอาแนวสำรองไว้แน่
ไปไหนสิมานะ
ห่วย ไผสิมาบ่มาก็สิจักเนาะ เขาบ่ได้รายงาน
ครับ ไอ้แดง
เขาบักห้ำนั่นแหละ
เขานั่นแหละ
เขาลุงทา เขาพี่นาง
แม่ แม่มึงเอานมน้อยโพดบ่สักกะปุ้น
บ่น้อยดอก
บ่เอาว่า 15
บ่น้อยดอก เอาละให้มันเบิดนะนะ
อืม
แต่เก่าก็ 12 โลแล้วพอดี ไก่เริ่มมาเลยได้เนี่ย มันเริ่มค่ำแล้ว เฮ้ยจ่อย ตัวไปเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นจักเฮือนเลย
เฮ็ดจะแสดง
เออ เฮือนไผอีก
เบิด
เอาสบายดีแล้วเฮ้ย
เออ สบายดีนะ
เออ
เออ แม่นติ สบายดี
ตัวนี้
เอ้า เอาว่าสิไปเฮ็ดอันอยู่เฮือนเขา เออ โทรบ่ได้ไปบ่
บ่ได้ไปเด้
เขาบ่ได้เฮ็ดบ่
เฮ็ด ก็เฮ็ดบ่ได้ดอก
อันนี้พวกนี้สิให้ปั่นบ่หรือสิตำ
ปั่น
ปั่นเอาเฮ้ย มันจังบ่อัน
ปั่นเอาเฮ้ย เอาบักพริกมาแก้บาดนี้นะ หาปั่นพร้อมกัน บักพริกก็ได้
คันปั่นแล้วสิปั่นให้
ปั่นเอา
แต่เก่าก็มีแต่ตำ
เอ็นน่าจะเสร็จ
มันมีแนวปั่นแล้วปั่นเอาโลด มันจะบ่ยาก ตำให้ตำมันก็เผื่อสิแหลก
ตำมันคือบุญเนาะตำ
เบิ่งหลังครัวพี่น้อง เบิ่งหลังเฮือน เบิ่งเฮือนครัวเนาะว่ามีไผแหน่
โอ้ย สม
ไปเบิ่ง
สมว่าเล็บมือนางอะไรนะ อย่าคือเล็บมือ นั่นน่ะนะ จะลอยอยู่
ไปเบิ่งทางหน้าบ้านหน้าเฮือนดูบัดนี้ มีไผแหน่ บัดเป็นอีหยังอะนะ โอ้ย เบิดสภาพพี่น้อง ป้าตำบักหลาครับ <laughs> นอน
โอ้ย ใจหลอนเลย
เบิ่งพี่น้อง
มันอยากนอนพี่น้อง
เบิดสภาพ
สบายดี อยากนอน อากะลุกมามันยังอยากหลับอยู่
มาเบิ่งหน้าบ้านบ่มีไผพี่น้องเอ้ย มีแต่ป้าเมานั่งเหงานอน หากะตื่นนอน บ่แม่นเหงานอนดอก หากะตื่นนอน
ง่วงนอน
บ่าวแพงเมือแหละ สาวแพงลงไปมอบผักกับบ่าวแพงฮะ ก็ขึ้นมา บ่าวแพงเมือเลย
ผักหยัง
ผักบัวเด้ เฮาแบ่งไว้ให้เจ้ากำหนึ่ง กับของเฮาๆ
ขอบใจหลาย
ให้สาวจ่อยหลายเติบ เพราะว่าลาวสิเมือคันส้ม อันบ่าวแพง เว้าพื้นถึงบ่าวแพงพี่น้อง มึงดูให้เอาข้าวปุ้นเมือมันก็ลืม โอ้ย จะแม่นบักตายหล่อนมึงเอ้ย บอกให้เอาข้าวปุ้นเมือเด้อ ซื้อมาแต่ปากซองมาให้ ให้เอาเมือมันก็ลืม จะแม่นสาดมันเนาะ
เอานำงัว อย่างงัวก็
แนวนี้ แนวนี้ เผามันก่อน มันเอาหยังไปถิ่มอันนั้น มันเอาหยังไปแล้วมันลืมอันนั้น ไปเกาหลีนี่มันสิไปลืมเด้อ จักหน่อยมันสิถืกฮ้าย <laughs> เว้าพื้นบ่าวแพงพี่น้อง เพิ่นสิได้ไปเกาหลีแล้วได๋ วันที่ 28 29 สิฮอดนี่แหละ ก็ดีใจนำน้องนำนุ่งเนาะ สิได้ไปหาเงินหาคำ มีแต่บ่าวกัปตันแหละบ่ได้ไป ตอนน่ะไปแล่นเอกสารไว้พร้อมกันกับบ่าวแพงเลย บัดสุขภาพบัดบ่ค่อยแข็งแฮง บ่าวกับนะ อันเจ็บหำนั่นแหละ ก็เลยอันแม่เพิ่นแล้วไปค่ะ ไปเฮ็ดงานแล้วเจ็บหำเจ็บหยัง เผื่อเป็นโรคกำเริบ มันสิได้เฮ็ดงานอยู่บ่หำเอ้ย สิบ่ได้ไปเป็นหนี้ท่วมหัวบ่ แล้วยา เฮาบ่ได้ไปสัมภาษณ์บ่าวกับนะ สุขภาพบ่แข็งแฮง ขนาดบ่าวแพงนี่กะลำไส้ยังอักเสบ กระเพาะอักเสบเลย ก็อยู่กินยาเดือนปลาย 2 เดือนพี่น้อง คนที่สัมภาษณ์พร้อมบ่าวแพงนะ เขาไปจนสิมาเลย บ่าวแพงนี่ก็ถืกลำไส้อักเสบ กระเพาะอักเสบ ก็เลยปัวกินยาเป็นเดือน 2 เดือนเลยพี่น้อง บาดนี้ได้ไปแล้วบาดนี้ ดีเลยเนาะ มันก็หลายแบบ ลางคนไปก็เป็นหนี้พี่น้อง เป็นหนี้กลับมาก็มี จั่งว่าป้าดำนะ ลาวก็บ่ค่อยมีกำลังทรัพย์เนาะ ย้านลูกไปแล ย้านบ่อันผ่าน ย้านว่าไปเป็นลูก ไปเป็นหยังอยู่ประเทศเขาแหละสิ ย้านเป็นหนี้ป้าดำนะ จั่งบ่อยากให้ลูกไป เพิ่นก็เลยบอกลูกว่าไปหาเอาแถวอันประเทศไทยเฮานี่แหละว่าซะ ไปทำงานอยู่ประเทศไทยเฮานะลูกเอ้ยว่าซะ ได้หน่อยก็อย่ามัน คิดใส่สุขภาพตัวเองว่าซะ ก็เลยบ่ได้ไปบ่าวกับ สิได้ไปแต่บ่าวแพงพี่น้องเอ้ย ไปก็ประมาณ 5 เดือน หา 8 เดือน บ่ได้เฮิงปานใด พอดีม่วน สำหรับสาวแพงนี่พอดีม่วนได้ 5 เดือน หา 8 เดือน คนก็เริ่มมาขายสิ่งขายของแล้วได้พี่น้องเอ้ย นี่แหละบุญกับมื้ออื่น ขายเครื่องเล่นเด็กน้อย อันนี้ก็ขายพวกยิงปืน สัตว์หมักปุ้ง อีหลานี่สิบ่มั่งไปสัตว์หมักปุ้งบ่เนาะ อันผู้ซ่อมไว้นะเอื้อย อีหยัง เอาในมันออกบ่เอื้อย คันบ่เอาออกนี่มันบ่ได้ติ
โอ้ย บ่เอาออกมันก็อันนั้นแหละ
หืม
บ่เอาออกมันก็เป็นในหลอดๆ แล้ววะ
แม่นซะบ่ ต้องเอาออกคู่อันบ่
เออ ก็เอาออก
ไม่ บดมัน มันสิมีซะบ่ใน มันก็หมุ่นแล้ววะ
หมุ่นบ่ในนะ พอหมุ่นก็บ่เอาออกที่สำคัญว่ามัน คันว่านั่นน่ะก็บ่แม่น
ห่วย บ้านเฮาบดอันเห็นน้ำจิ้มนะ เห็นอยู่ซะในมัน เห็นอยู่บ่ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
เห็นมันก็บ่เป็นหยังนะเฮ้ย น้ำจิ้ม อันนี้มันก็เขาเจ้าคือบ่เคยพาเฮ็ด นี่เดี๋ยวเราปลูกเขาเอาให้ออกก็ได้ มันก็บ่เบื่อดอก
อ่ะ สิขอจบคลิปก่อนพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ พ้อกันคลิปหน้า สบายดี
เอามานอนมาเดี๋ยวนี้
ตื่นแล้ว